สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันมาฆบูชานะครับ 13 กุมภาพันธ์ครับพี่น้อง ก็มาทักทายพูดคุยพูดจาได้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้วันมาฆบูชา 13 กุมภาพันธ์นะครับ ตรงกับวันมาฆบูชา ทำบุญตักบาตรกันหรือยังครับพี่น้อง กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟันพี่น้อง วันพรุ่งนี้วัน 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ใครมีแฟนก็มอบดอกไม้ให้แฟนด้วยนะครับพี่น้อง โสดก็โสดต่อไปครับพี่น้อง คนยังไม่มีแฟนก็โสดต่อไปนะครับพี่น้อง จะหาแฟนได้ก็มีความสุขนะครับพี่น้อง 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจที่ฉันเคยให้เธอ ลืมแล้วหรือ วันนี้วันมาฆบูชาทำบุญตักบาตรกันนะพี่น้อง 4 กุมภา มอบดอกไม้ให้แก่คนที่เรารัก ใครโสดก็หาเอานะครับพี่น้อง มาทักทายพูดคุยกับผู้จัดกันครับ ลองไลฟ์ดูสักแป๊บ เดี๋ยวก็จะลงครับพี่น้อง บ้านเมืองก็วุ่นวายช่วงเยอะ ตั้งนู่นตั้งนี่ จะกินนู่นกินนี่ จะเอานู่นเอานี่ โอ้ย พี่น้องประชาชนจะอยู่ยังไง ดูแล้วนะครับพี่น้อง ชาวไร่ชาวนา เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี ของก็ขึ้นแม่งทุกวัน เงินแทบจะไม่มีจะซื้อจะกินอยู่แล้ว อย่างผมนี่ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายตังค์ ออกไปแต่ละทีก็ใช้เยอะเหมือนกัน วันไหนไม่ออกก็ไม่ได้ใช้ ก็ไม่ได้ใช้จ่าย แต่ออกไปทีก็เยอะเหมือนกัน จ่ายตังค์เยอะพี่น้อง ข้างหลังผมนี่คือพระธาตุนะครับ ไอ้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ไปสักการะบูชามาแล้วครับ ที่วัดป่าสำนัก วัดป่านายายจันทร์ครับ ภูธาตุทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนี่ครับ กำลังหาสมทบทุนทางสร้างฐานเจดีย์ เอาพระธาตุไปไว้ในฐานเจดีย์นะครับพี่น้อง ไว้ให้ประชาชนพี่น้องมากราบไหว้ครับ กำลังเริ่มใหม่ครับ วัดป่านายายจันทร์ครับ กำลังเริ่มพัฒนาอยู่ครับพี่น้อง มีพระองค์เดียวนะครับ มีเจ้าอาวาสองค์เดียว ที่ท่านประจำวัดอยู่ สำนักป่านายายจันทร์ครับ ท่านเป็นผู้ถือศีล เป็นพระปฏิบัติดีนะครับน้อง ท่านไปท่านมาท่านคนพิโลกก็แวะมาสักการะพระบรมธาตุ ได้นะครับพี่น้องอยู่ ธาตุทองครับสำนัก วัดป่านายจัดนะครับพี่น้อง แล้วเราเป็นสำนักสงฆ์อยู่นี้ก็ปรับ เป็นวัดป่าแล้วเป็นวัดปรับเป็นวัดเป็นวัดแล้ว วัดที่เริ่มกำลังพัฒนานะครับพี่น้องมาร่วมทำบุญสร้างศาลเจดีย์ให้พระบรมธาตุได้นะครับพี่น้อง การทำบุญทำทานคือการสร้างเสริมบุญบารมี ไว้ชาตินี้หรือชาติหน้าก็ได้นะครับพี่น้อง